เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า AI ที่ใครๆ ก็บอกว่ามันจะเปลี่ยนโลกเนี่ย พอมาอยู่ในมือเราจริงๆกลับรู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็งั้นๆ ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่ว้าวขนาดนั้นเลย ถ้าใช่แล้วก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วครับ เพราะเราจะมาดูกันว่าแค่การปรับมุมมองที่เรามีต่อ AI นิดเดียว มันจะปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ได้มหาศาลขนาดไหน
เอะประโยคนี้ฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ แต่เบื้องหลังมันมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากเลยนะ คือมีเรื่องเล่ากันว่าวินสตันเชอร์ชิลเนี่ยเคยบอกให้ผู้ช่วยจดสุนทรพจน์ที่สำคัญมากๆ ตอนที่ตัวเขากำลังแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำซึ่งผู้ช่วยคนนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่ได้แค่จดตามคำพูดไปเป๊ะ แต่เขาเข้าใจไปถึงบริบท ความตั้งใจ หรือแม้แต่น้ำเสียงที่เชอร์ชิลต้องการจะสื่อออกไป นี่แหละครับ คือการทำงานร่วมกันในระดับที่เรียกว่ารู้ใจกันจริงๆ
ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเรามีผู้ช่วยที่รู้ใจแบบนั้นบ้างจะเป็นยังไง สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยมีแค่ผู้นำระดับโลกเท่านั้นที่จะเข้าถึงได้ ตอนนี้ด้วยพลังของ generative AI มันกำลังจะกลายเป็นจริงสำหรับเราทุกคนแล้ว นี่แหละครับคือคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่มากๆที่เทคโนโลยีนี้ให้ไว้กับเรา
เอ๊ะแต่คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ในเมื่อเทคโนโลยีมันพร้อมขนาดนี้แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังรู้สึกว่าไปไม่ถึงจุดนั้นสักที เรื่องนี้แหละครับ ที่เจเรมียุตลี่จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้ลงไปศึกษาแบบเจาะลึกเลย จนไปเจอคำตอบที่ โอ้โห น่าทึ่งมากๆเลย
ปรากฏการณ์นี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ อิตาลีเรียกมันว่าช่องว่างแห่งการตระหนักรู้ หรือ the realization gap ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจของปัญหาทั้งหมดที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ เห็นความต่างชัดเลยใช่ไหมครับ คืองานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่า AI มีศักยภาพที่จะช่วยให้งานของเราดีขึ้นได้ถึง 40%เลยนะ แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยคนทำงานที่ดึงศักยภาพนั้นออกมาใช้ได้จริง ๆ มีไม่ถึง 10%ด้วยซ้ำไปครับ
ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่มันคั่นกลางอยู่ระหว่างพลังที่แท้จริงของ AI กับผลลัพธ์ที่เราได้มา แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือ งานวิจัยยังพบอีกว่าสำหรับบางคนเนี่ย AI กลับทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาลดลงซะอีก เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
และนี่ครับคือจุดที่เรื่องทั้งหมดจะคลี่คลาย ความแตกต่างระหว่างคนที่ใช้ AI ได้เต็มประสิทธิภาพ กับคนที่ใช้แล้วไม่เห็นผลอะไรเลยเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเขียน prompt เก่งกว่ากันเลยนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่กรอบความคิดที่เรามีต่อ AI ตั้งแต่แรกเลย กรอบความคิด 2 แบบเนี่ยมันต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ กลุ่มแรกเนี่ยมอง AI เป็นแค่เครื่องมือ คือเราเป็นฝ่ายออกคำสั่งทางเดียว แล้วก็รอรับผลลัพธ์ ถ้ามันออกมาไม่ดีก็ต้องมานั่งแก้เอง แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ผลลัพธ์ดีกว่ามากๆ เขามอง AI เป็นเพื่อนร่วมทีมครับ มีการพูดคุยกัน 2 ทางให้feedback และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเปิดโอกาสให้ AI ถามคำถามกลับมา เพื่อให้มันเข้าใจเรามากขึ้น แค่เปลี่ยนจากการออกคำสั่งมาเป็นการคุยกัน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลย
เอาล่ะครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า การปรับเปลี่ยนแรกที่เราเอาไปใช้ได้ทันทีเนี่ยคืออะไร
มันคือการพลิกบทบาทครับ ให้ AI เป็นฝ่ายสัมภาษณ์เราบ้าง นี่เป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆเลยนะ แต่ทรงพลังสุดๆ ครับ คือเริ่มจากบอกให้ AI สวมบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญก่อนเลย จากนั้นก็ขอให้มันนี่แหละ สัมภาษณ์เราเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ ถามไปเรื่อยๆ ทีละคำถามจนมันเข้าใจภาพรวมทั้งหมด แล้วค่อยขอคำแนะนำจากมัน นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของ AI เลย มันสอนเราให้ใช้งานตัวมันเองได้ ขอแค่เรารู้วิธีเปิดบทสนทนาให้ถูก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างจากเรื่องจริงกันบ้างดีกว่าครับ เรื่องนี้เป็นของคุณอดัม ซึ่งเขาได้เอาแนวคิดแบบเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไปใช้กับงานเอกสารที่น่าเบื่อมากๆ เป็นงานที่เขาเรียกว่าเกลียดเลยก็ว่าได้ 7,000 เลขนี้คืออะไรกัน นี่คือจำนวนวันทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เครื่องมือที่คุณอดัมใช้เวลาสร้างแค่ 45 นาทีเท่านั้นนะครับ จะช่วยประหยัดให้กับกรมอุทยานแห่งชาติได้ในแต่ละปี โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ แค่เปลี่ยนจากการสั่งให้ AI เขียนเอกสาร มาเป็นการปรึกษาหารือกัน ผลลัพธ์ที่ได้กลับมหาศาลขนาดนี้เลย โอเค มาดูกันต่อที่การปรับเปลี่ยนกรอบความคิดที่ 2 กันครับ อันนี้เป็นเรื่องของการต่อสู้กับสัญชาตญาณของตัวเราเองเลย ที่มักจะหยุดเมื่อเจอคำตอบแรกที่รู้สึกว่า ดีพอแล้ว โห เป็นคำพูดของเด็กป.1 นะครับ แต่ลึกซึ้งมาก ๆ เลย มันชี้ให้เห็นถึงกับดักทางความคิดที่เราเป็นกันบ่อยๆ ที่มีชื่อเรียกว่า satisficing หรือก็คือการยอมรับในสิ่งที่มันพอใช้ได้ ซึ่งนี่แหละครับ คือศัตรูตัวฉกาจของความคิดสร้างสรรค์เลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือ AI เนี่ยมันทำให้การได้คำตอบที่ดีพอแล้วมันง่ายและเร็วมากๆ จนเรามักจะหยุดอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเป้าหมายของเราคืองานที่มันโดดเด่น และแตกต่างจริง ๆ เคล็ดลับไม่ใช่การพยายามหาคำตอบเดียวที่ perfect แต่คือการสั่งให้ AI ช่วยกันคิด ช่วยกันโยนไอเดียออกมาเยอะๆ ในปริมาณที่มากพอและหลากหลาย เพื่อให้เรามีวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาเลือกใช้ยังไงล่ะครับ และมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ ในเมื่อเรามีเพื่อนร่วมทีมที่เก่งกาจขนาดนี้แล้ว แล้วบทบาทที่สำคัญที่สุดของมนุษย์อย่างเราๆคืออะไรล่ะ คำพูดนี้คมมากเลยครับ มันกำลังบอกเราว่า ถึงทุกคนจะเข้าถึง AI ตัวเดียวกันได้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาไม่มีทางเหมือนกันแน่นอน สิ่งที่สร้างความแตกต่างก็คือสิ่งที่เราป้อนเข้าไปในบทสนทนานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ มุมมอง ความรู้ หรือแรงบันดาลใจที่ไม่เหมือนใครของเรา ซึ่งทั้งหมดนี้มีแค่มนุษย์เท่านั้นแหละครับที่จะใส่เข้าไปได้ และขอปิดท้ายด้วยประโยคที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างไว้ได้ดีที่สุดเลยครับว่า ฉันไม่ได้ใช้ AI ฉันทำงานร่วมกับมัน เนี่ยจะเป็นมุมมองใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเทคโนโลยีนี้ ไปตลอดกาลเลยก็ได้ ลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่า ทุกวันนี้เรากำลังใช้ AI หรือเรากำลังทำงานร่วมกับ AI กันแน่
Accos อัปโหลดเอกสาร รอประมวลผล นำไฟล์ไปใช้ต่อได้เลย ใช้ Accos สิ แล้วชีวิตจะดีกว่าที่เคย